Fed official นะครับ say rate may need to go higher to tame inflation ชัดไหมก็ก็อย่างที่คุณคุณเจโรมพูดนะฮะแล้วเราก็วิเคราะห์กันแบบละเอียดละเอียดหมดแล้วนะครับว่าเงินเฟ้อแบบนี้ยังไงก็ต้องขึ้นต่อนะครับแต่ว่าคุณเจโรมตัดสินใจหยุดไว้ก่อนนะครับเพื่อรอดูสถานการณ์นะครับ Fed Governor นะครับคุณคริสโตเฟอร์ Waller อธิบายเหตุการณ์เดียวกันที่คุณเจโรมออกมาพูดเนี่ยอธิบายแบบเดียวกันเลยบอกว่าครั้งนี้ที่เราหยุดเนี่ยเพื่อต้องการชะลอแล้วก็รอดูสถานการณ์รอดู lagging indicator รอดูอะไรบางอย่างที่มันกำลังจะตามมาเพราะว่ามันค่อนข้างช้ามัน lag นะฮะเลยหยุดรอนิดนึงเหมือนเราเป็นกระต่ายวิ่งมาไกลแล้วรอเต่านิดนึงนะให้เต่าวิ่งมาเพื่อดูสถานการณ์อีกทีหนึ่งนะครับถ้าเรารีบเข้าเส้นชัยไปตอนนี้นะฮะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นในสนามเราเข้ามาปรับเปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้วนะเพราะเราเข้าเส้นชัยไปแล้วนะเพราะเราไม่ได้อยู่ในการแข่งขันแล้วนะฮะแต่ว่าถ้าเราชะลอหน่อยอย่าเพิ่งเข้าเส้นชัยเรายังอยู่ในการแข่งขันเรายังปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ได้อยู่นะครับขอดูเต่าก่อนว่าเต่าทำอะไรยังไงที่ไหนอย่างไรนะครับการบางทีการเข้าเส้นชัยมันก็ไม่ได้เป็นการจบซะทีเดียวนะครับแกก็มาบอกยอมรับว่าน่ามีต้องมีการขยับขึ้นแน่นอนนะ inflation is too high นะครับคำถามที่ผมอยากจะตั้งเคยก็คือว่าไอ้คำว่า inflation ขยับขึ้นเนี่ยขยับตาม dot plot หรือไม่นะครับโอเคมันทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันต้องขยับขึ้นนะเพราะ dot plot คุณจุดเอาไว้ ห้าจุดหก นะครับขยับตาม dot plot หรือไม่นะครับคำตอบก็คือว่าไม่จำเป็นแน่ๆเลยนะเขาก็จะตอบว่าไม่จำเป็นนะครับงั้นหมายว่า dot plot ก็มีสิทธิ์ขยับขึ้นไปอีก ห้าจุดหก อาจจะกลายเป็น หกนะอะไรแบบเนี้ยก็มีการขึ้นดอกไปอีกนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมเคยพูดไว้เสมอนะเพื่อนๆเพื่อนๆบอกว่าโอ้โหขึ้นไปอีก หก เจ็ด ห้า แล้วคริปโตจะเหลือไหมนะฮะก็อย่างที่ผมพูดไว้เสมอว่าสมการปีนี้มันเปลี่ยนไปแล้วงั้นต่อให้ขึ้นดอกเบี้ยเยอะๆอีกมันก็จะไม่ได้ลงเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับเหตุผลที่ผมมองอย่างนั้นว่าทำไมเอ่อหลักครั้งครั้งเนี้ยต่อให้ขึ้นเท่ากันนะขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเท่ากับเอ่อปีที่แล้วขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้อะโมเมนต์เดียวกันใช้เวลาหนึ่งสมมุตินะใช้เวลาหนึ่งเดือนขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็ใช้เวลาหนึ่งเดือนขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผลของปีนี้กับปีแล้วก็จะไม่เหมือนกันปีที่แล้วเนี่ยใช้เวลาหนึ่งเดือนขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือร่วงกระจายแต่ว่าถ้าปีนี้ใช้เวลาหนึ่งเดือนขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันไม่เกิดขึ้นนะแต่พูดยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆมันก็จะไม่เหมือนกันมันก็จะไม่ร่วงกระจายมันเป็นเพราะอะไรครับมันเป็นเพราะสถานการณ์เงินเฟ้อมันนิ่งขึ้นนะครับสถานการณ์เงินเฟ้อมันนิ่งขึ้นแล้วก็ปัจจัยอะไรต่างๆปีที่แล้วไม่มีเลยนะครับปีที่แล้วเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าคุณเจโรมแพนิคมากๆนะพูดไปปากสั่นพูดไปไม่มีความมั่นใจพูดไปแล้วก็เครียดนะครับอย่าถามผมเยอะนะอะไรเงี้ยคือเหมือนโดนทัวร์ลงอ่ะโดนด่านะมันคือสีหน้าของความไม่มั่นใจเยอะแยะมากมายในขณะที่ปีนี้เห็นไหมออกมาฟันฉับๆๆๆตอบมามันก็ตอบไปเรื่อยๆตามธรรมชาตินะครับเพราะว่ามัน มันไม่มีอะไรไง ปีนี้ความไม่มีอะไรก็คือสถานการณ์มันนิ่ง สอง คือ inflation เนี่ยมันไม่กระเตื้องเลยนะ มันไม่ ไม่กระเตื้องคือไม่ลงก็จริงนะ แต่ว่ามัน มันเหมือนคุมอยู่นะ แล้วมันก็ไม่ ไม่กระชากขึ้นนะฮะ ปีที่แล้วเนี่ยถ้ายังจำกันได้ ขนาดขึ้น เจ็ดสิบห้า เงินเฟ้อมันเด้งขึ้นเฉยเลยนะ มันทำให้ยากแก่การเดานะว่า ไอ้ที่ขึ้น เจ็ดสิบห้า เนี่ย โอ้โห ทำไมคนไข้มันทรุดลงแบบฮวบฮาบเลยวะ หรือว่าไอ้ยาที่เราให้มันให้ผิดสูตร หรือให้ผิดตัว ให้แบบ โอ้โห ให้แล้วเป็นผลร้ายนะฮะ อะไรประมาณนี้ คือกะไม่ถูกเลยตอนนั้นน่ะ พูดกันไปถึงจะขึ้นดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซะด้วยซ้ำ เพราะให้แล้วมันไม่ ผลมันไม่เห็นนะ มันสวิงกิ้งมาก เหมือนคนไข้อาการแบบดีหาย มันแบบ สามวันดี สี่วันไข้สลับอ่ะ มันเหมือนคุณทำอะไรกันอยู่นะ หมอทีมแพทย์ทำอะไรกันอยู่ <laughs> จ่ายยาแล้วมันมั่วซั่วมาก แต่ตอนเนี้ยคนไข้พูดได้ คนไข้ เอ่อ รู้สึกตัวแล้วนะฮะ นอนพูดอะไรปกติแล้วนะฮะ แบบเนี้ย ต่อให้เพิ่มยามันก็ยังไม่เท่าไหร่นะฮะ เอ่อ ในความรู้สึกผมนะ แล้วก็มัน มันแค่ยังลุกจากเตียงไปใช้ชีวิตปกติไม่ได้ เพราะว่าต้องการจะเอา สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะดึงมาที่ สองเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคนละสถานการณ์กับปีที่แล้วเลย เพราะฉะนั้นประเมินดีๆ ส่วนตัวผมมองว่ามันก็ไม่ได้ มันจะไม่ได้เลวร้ายเหมือนคราวที่แล้วแล้ว แล้วก็การขึ้นดอกเบี้ย อัตราการขึ้น ต่อให้ขึ้นอีก จุดสองห้า สองสาม ครั้ง ผมว่ามันก็ไม่ได้ ไม่ได้มีผลอะไรเยอะนะ ต่อให้แกปรับ ปรับขึ้นไปก็ตามเนี่ย สิ่งที่น่าเป็นห่วงมากกว่าสำหรับผมก็คือแบงค์นะ นะ ถ้าจะส่งผลกระทบกับคริปโตอะไรบางอย่างเนี่ย ถ้าขึ้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย แบงค์มันจะพังนะ แบงค์ก็จะแตกใหม่อีกรอบหนึ่งนะ หลังจากที่ตอนนี้สถานการณ์ดูดีขึ้นแล้วนะ inverted yield curve ก็ยังอยู่อะไรแบบเนี้ยนะ ซึ่งคุณเจโรมยอมรับนะ ใน ในการประกาศ เอฟ โอ เอ็ม ซี ว่าก็ เออ ก็ ก็ดูอยู่เหมือนกันนะ อย่างใกล้ชิดนะ สำหรับแบงค์นะ งั้น confirm นะครับ สำหรับ เอ่อ คุณคริสโตเฟอร์ Waller ที่ออกมาพูดนะ บอกว่า inflation ยังสูงเกินไปแล้วเราก็จะต้องขึ้นต่อไปแน่นอน โดยที่การหยุดครั้งนี้เป็นการหยุด เอ่อ เพื่อรอดูสถานการณ์นะครับ ก็พูดเหมือนคุณเจโรมแหละนะฮะ ผมก็สรุปไปแล้วในไลฟ์ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะ เหมือนกระต่ายกับเต่า <laughs> พยายามเปรียบ เปรียบเทียบ เปรียบเทียบนะฮะ ก็ อ่ะ โอเค อีก สองหมื่นหกพันเจ็ดสิบห้า อันนี้ไม่ใช่มาใบ้หวยใช่ไหม <laughs> อ่ะ ต่อนะฮะ เอ่อ ยู เอส Dollar Debt นะครับ ล่าสุดครับ แตะ แตะแล้วนะ all time high หลังจากที่อเมริกาครับ ผ่านร่างนะฮะ เพดานหนี้ให้ขยายขึ้นไปอีกนะครับ จะรอช้าอยู่ใหญ่ พิมพ์เงินสิฮะ พิมพ์เข้ามาเลยนะฮะ ตอนนี้พอขยายเพดานหนี้ปั๊บ หนี้ก็พุ่งทันทีนะครับ อ่ะ เป็นหนี้เพิ่มได้นี่ ขยายวงเงินบัตรเครดิตนี่ พุ่งทันทีเลยนะ ตอนนี้ สามสิบเอ็ดจุดเก้าห้า อย่างรวดเร็วนะฮะ อย่างรวดเร็วเลยนะ แล้วก็เตรียมตัวจะแตะ สามสิบสอง แล้วนะครับ ในไม่ช้านะครับ ก็จะเป็นสถิติใหม่ของหนี้อเมริกานะครับ แล้วก็ เอ่อ หนี้ต่อ จี ดี พี ก็จะสูงขึ้นอีกนะฮะ ตอนนี้ก็ สู้ๆฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ คนอเมริกันเกิดมาก็เป็นหนี้เลยนะฮะ ประมาณนั้น ก็ใช้ใช้กันไปก่อน